อะไอ้เหี้ย
อะไรมึงไม่เล่นไม้เหรอ
ไม่แตกนะไม่แตก
ก็เห็นคู่หูไปเวทมาไงก็เปลี่ยนมือ
มึงเล่นไม้ดีกว่า
หูดับ
ไปไม้ไปไม้
ต้องไปเอา
ไปไม้ต้องไปเอาอีกโอ้ยเหี้ย มันวิ่งยาวมันมีพวกผู้หญิงที่ชอบวิ่งยาวอยู่ต้อง
เออวิ่งแทงรัวๆเห็นอยู่
เออมันแทงรัวๆเลยไม่กันไม่เหี้ยเลยมึงต้องไปเอาค่าพวกพวกนั้นพวกนั้นน่ะจะพวกพวกนั้นน่ะมันจะมีปัญหากับพวกกู
สู้ได้
สู้ได้ชิวด้วยนะ
ที่กูรอเชิญ
รอบหน้าไปเลเบลเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
ยังไงก็สู้ได้
เราเล่นหลุดกันเองเมื่อกี้
ใช่เราเล่นหลุดกันเอง
แต่เวลา
แต่แต่เมื่อกี้เราเราหลุดโซนจริง
มันจะเล่นไฟใหญ่เท่านั้น
เอาจริงมันไม่ได้แข่งที่อะไรเลยถ้าเทียบกับคนแข่งที่เราเคยไปแข่งมากูบอกให้
มันไม่ได้เก่ง
ถามว่าถามว่ามันมันได้ไหมมันได้แต่ถ้าถามว่าแบบขนาดนั้นมันไม่
ซิกซิกก็ของจริงอะนะยอมรับเลยซิกซิกอะไฟอะ
เออ
พี่โนลงเล่นนะพี่โน
ฮะ
ลงเล่นนะไม่ต้องอยู่บนรถนะพี่
โอเค
เจ้าของมันก็หมดแล้ว
ไม่เราไม่ลงกันเยอะเลยเมื่อกี้
ปืนอ่ะมันว่ามันไม่ค่อยมีค่ามากเว้ยเพราะว่ามันมันลุกทันเว้ยแจ็คเข้าใจป่ะคนมันเยอะอ่ะ
ปืนสักสองสักสาม
มันมันเหมือนโดมิโนอ่ะไอ้เหี้ยผัดกันล้มผัดกันลุกผัดกันล้มผัดกันลุกอ่ะยังไงมันก็มันมันไม่เหมือนสิบสองสิบสองอ่ะ
แค่เอาปืนอ่ะไปยิง
คือปืนอ่ะผมมองว่ามันมันมันไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ลุงมันมันลุกกันทันอ่ะเข้าใจป่ะลุงยิงมาตัวหนึ่งมันก็ลุกขึ้นมาอีกตัวยุงยิงอีกตัวมันก็ลุกขึ้นมาอีกตัวเข้าใจป่ะคือ balance ปืนกับคนมันมันไม่เท่ากันอ่ะมันไม่ใช่สิบสองสิบสองอ่ะ สิบสองสิบสองมันเห็นมันเห็นชัดว่าใครล้มอ่ะเพราะว่าปืนมันสองแล้วใน fight สิบ
เวลาได้ตีหัว
อ่าใช่แต่อันนี้คือมัน
บอกให้
สลับกันลุกอ่ะ
เอาปืนไปยิงตัวชุบเราดีกว่า
ไม่ถ้ามึงเชื่อกูถ้ามันไม่มียากันเลยสักคนนะเราเล่นปืนสี่อ่ะวิน
มันเอายามาจากไหนวะพี่
มีประโยชน์
ซื้อซื้อ
ถ้ามันไม่มียาเลยนะแต่มันมียาไงเพราะฉะนั้นปืนสี่ไม่มีความหมาย
แล้วบ้าน
ทั้งสองทั้งสามพอแล้วผมมองว่าสอง
ใครส่งให้มันวะ
สองสามคน
ก็น่าจะเป็นสกอตป่ะพี่
ใครส่งให้มันนะ
แล้วก็ไม่มีโต๊ะครับเนี่ย
เออไม่มีเหรอมีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีบ้านมันเลเวลหนึ่งไม่มีโต๊ะครับ
เออว่ะไม่มี
ไม่ได้กัดสลักชื่อไอ้หน่วยอยู่ครับให้หน่วย
วันนี้ไฟไฟแรกมันก็โดนเราเห็นปะล่ะไอ้เซิร์ฟ
เออผมก็อยากรู้อะถ้าสกอตไม่ใช่ผมก็อยาก
ว่าทุกครั้ง
ผมอยู่ดี
ไฟแรกมันโดนเราดิ
ให้มีการไฟกันมันก็มีใช้กูก็เลยงงว่าไปเอามาจากไหนวะ
ไฟแรกมันโดนเรา มันเหลือคนสองคนเองไฟแรกอ่ะเราเหลือกันบึ้มเลย
แดงปะ
แต่เราลงกันหมดนะไฟหน้าบ้านอ่ะ
ไฟแรกอ่ะมันเข้าดีไฟแรกมึงเข้ากันดีเว้ยมึงไม่ได้แบบไอ้ที่กูภาพที่กูเห็นอ่ะมันเราตายฟรีประมาณสามตัวสี่ตัวอยู่ข้างหน้าแบบโดนอีโมแบบไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่
คือเข้าไปเสร็จใช่ป่ะเข้าไปปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีออกมา
แดงมาแล้วมึงไปครับ เอ ดี เลยใครไม่มีอ่ะมาตามมา
ผมก็อยากรู้ว่าใครวะข้ามให้แต่มันมันไม่ได้ขับมาโซนซ้ายนะถ้ามันจะค้าไป
แต่มันมีทุกไฟเลยนะมันมีทุกไฟ
ไม้อะไม้อะ
ติ๊กติ๊กอยู่เหรอ
ไม้อะมึงเน้นผู้หญิงเลยผู้หญิงชอบวิ่งยาวเว้ย แบบวิ่งยาวแทงมั่วตัวเลยกูเห็นอ่ะ
แต่มันพอไฟเอ่อจับตัวหลุดมันแล้วมันตีกูได้มันก็เอาไปโยนทิ้งน้ำอ่ะ
ไม่หมายถึงมึงไม่เห็นลักกี้เลยที่โซนซ้าย
ซ้ายไม่เจอเลยไม่เจอเลยมันอยู่โซนขวามันต้องคาฝั่งขวาถ้าคาบยานะ
โอเอเอฟลาทล็อต
น่าจะมีใกล้ๆอ่ะลองหาใกล้ๆมี
แต่สล็อตไม่ใช่
เลสเลสป่ะเลส
อ่ะเลสมีสิทธิ์พี่เลสมีสิทธิ์สูง
มีเลสมีไอ้บ้านที่ดับเบิลเฮดขายไปอ่ะหลังนั้นยังไรวะ
อินเวดป่ะครับ
ออเดอร์ล็อกออเดอร์ล็อก
เออพวกโซนนั้นอะโซนบริเวณนั้น
เอ้ยมีอินเวดด้วยนี่หว่า
อินเวดอินเวดถ้ามัน
มันหมั่นกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่โคเอียน่าจะไม่ใช่กูว่านะ
มีมันอยู่เหมือนกัน
ผมว่าเลสป่ะ
ว่าคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เฮียบ๊อบ
ไม่ไม่ผมตีอยู่ไม่มีเวลาครับ
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้สุด
แล้วผมก็ไม่ค้าให้แม่งด้วยไอ้เหี้ย
จากที่ฟังมาก็เสาร์อาทิตย์แหละเป็นไปได้ที่สุดเลยนะ
อืมอืมมีสิทธิ์พี่
ก็รู้กันอยู่
ที่เขารักกันดี
ใช่
เสาร์อาทิตย์ที่หัวการค้าด้วย
แม่เดี๋ยวกูไปฟาร์มยังไม่ถึงเวลาไปกด เอ ที เอ็ม ก่อน
ผมว่าเจ็ดบาทเชื่อป่ะ
อ่า
วันนี้มันโทรมารับลุงครับ
เออก็บอกที่ไหนก็ได้ก็บอกมันมาหน้าบ้านนี่ไง
เดินมาด้วยครับ
ไม่รู้ว่าถามไอ้บอลอ่ะ
บอลมันมาปะบอลมันบอกมันจะมาปะ
เออดีระวังไหน
ไม่ไม่ไม่มาเดี๋ยวไปหาเองก็ได้ที่ไหน
มันบอกมันจะมา บอลบอก
เป็นไรอ่ะพี่ไปดูงอมๆอ่ะพี่
งอมอยู่
ช่วงนี้เขาเป็นมาเขาเป็นบ่อย
เป็นมาหลายวันแล้ว
แต่มันในนี่แล้วเป็นมาหลายวันแล้ววันสองวันแล้วไม่ค่อยพูดเลยเอาจริงนะเว้ยติถ้ามึงหนักใจอ่ะมึงพักก่อนก็ได้นะมึงไม่ต้องตีก็ได้นะเว้ยถ้ามึงหนักใจมึงไปพักก่อนก็ได้เว้ยถ้ามึงไม่เต็มที่อ่ะไอ้เหี้ย
ผมถามไงว่า
ไม่หมายถึง
ว่าอยากเล่นเปล่า
มึงพักก่อนก็ได้
หนักใจเรื่อง
ทุกเรื่องอ่ะ
อะไร
พักแม่มันเป็นโค้ชกูอยู่
ถ้ามึงหนักใจมึงไปพักอะไรก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยแล้วค่อยเต็มที่แล้วค่อยมาเสียงดูจะร้องไห้ได้ไอ้เหี้ยดูดิ
ไหวเปล่ามึงก็บอกดิ
เครียดอะไรข้างนอกหรือเปล่าพี่
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเป็นไรก็ไปพักก่อนก็ได้แล้วค่อยมา
เขาอาจจะเหนื่อยก็ได้พี่เขาอาจจะเหนื่อยนิดนึงแหละแต่เขาเล่นไหวอยู่
ก็พักไอ้เหี้ย
เขาอาจจะเล่นไหวอยู่
บรรยากาศหนาวเลยว่ะ
เชื่อแม่งโคตรเมา
เออ
คิดถึงวันวานแบบเพื่อน
ต่อเดี๋ยวไฟนี้เซิร์กไม่ยืนสู้ละ
พี่บ๊อบเอาไหม
เซิร์กจะเปลี่ยนวิธีเล่น
เอ้ยไงเดี๋ยวนี้มีเวลาให้แล้วไง
มีเวลาให้คนนั้นหรือเปล่ามั่ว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 
มันกระชอนกระชอนขนาดเลยเหรอไอ้หวัง
ไม่ได้ช็อตได้ไงมีแบบหมู่เพลงจีบกันนะพี่
เออมีเพลงมีเพลงอยู่มีเพลง
เออแบบจีบกันแบบโอ้โห ทำเพลงจีบกันทั้งขนาดนั้นโด เป็นผู้หญิงที่เขินตายรักตายอย่างนี้ด้วย อยากข้างรักแบบนี้มากกว่าพี่บ๊อบ
ผมว่าพี่กิเขาก็มีเรื่องอะไรแน่ๆเลยอะพี่บ๊อบ
อาจจะ
ดูจากสีหน้าเขาก็แบบเหมือนเขาไม่โอเคเลยอะต้องมีอะไรแบบในใจแน่เลยครับ
ไม่ถ้าเขาแบบไม่อยากเล่นก็ต้องบอกเว้ยกูก็จะได้แบบ หาคนอื่นที่เขาอยากเล่นก่อนอ่ะ เพราะถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยกูทีมมันก็ไม่โอเคนะเว้ย
เขาเป็นไรอ่ะพี่แจ๊ครู้เปล่าพี่
กูจะไปรู้ได้ไงล่ะ
แกป่วยเปล่าแกบอกกินยาอยู่
อืมแกบอกแกกินยามา
ไม่สบายเปล่า
ได้บอกมากินยามา
ถ้าถ้าไม่สบายแล้วมัน
แต่เมื่อวานก็ล่าเริงอยู่นะเมื่อวานก็ไล่ช่วยเพื่อนไล่อุ้มอยู่กับผมอะ
ใช่มันอุ้มอยู่เมื่อวานอ่ะ
มีวันนี้หนักหน่อย
มันน่าจะงอมเรื่องโดนบ่นไอ้นี่หรือเปล่าไม่ลงจากรถอะไรประมาณเนี้ย
ไม่แค่เรื่องแค่นั้นเองนะครับ
ไม่รู้อ่ะเป็นอย่างนี้มันก็รู้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อาจจะโดนอะไรคำพูดอันหนึ่งอะที่มันกระแทกจิตใจอะไร
ไม่เขาเขาเขาไม่ชอบให้โดนบ่นต่อหน้าคนอื่นมั้งพี่ติอะ
อาจจะป่วยก็ได้ครับ
อ่า
กินยามาด้วย
อาจจะเปิดก็ได้
อ่ะป่วยด้วยแต่ที่เซอร์พูดเห็นด้วยนะ
ใช่สไตล์เขา
ตี เสียเสียไม่ค่อยได้อ่ะเออมันแบบมันไม่อยากให้โดนต่อหน้าคนอื่นอ่ะ
แต่ผมก็บ่นเขาทุกวันนะ เอาจริงอ่ะ
ช่วงนี้มันอาจจะเซนซิทีฟหรือเปล่า
ไม่ อาจจะถือคตินี้ไงมันมีอยู่คนที่เขาแบบไม่ชอบอ่ะ
ปกติกูก็ด่ามันทุกวันนะอย่างเงี้ย
ช่วงนี้มันโดนจี้บ่อยไงมันแบบบางทีแบบบางทีธาตุมันแตกก็มีนะเว้ย
อ๋อ
ใช่แบบเหมือนคนโดนเรื่อยๆแล้วแบบอย่างเขามันยังไม่ออกอาการไงแล้วพอสะสมสะสมใช่แล้วแบบธาตุแตกแล้วอะไรเงี้ยก็มีโอกาส
งั้นเลิกด่าแล้วกูเลิกด่ามันเองอ่ะกูขอโทษ
ผมเลิกเดี๋ยวผมเลิกเลิกบ่นด้วย
เลิกบ่นละ
มันอาจจะแค่ช่วงนี้หรือเปล่าก็อาจจะแบบอยากให้เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
มันเอาไปแล้วว่ะ
ใช่เหมือนฝึกลมปานแล้วธาตุไฟเข้าแทรกอ่ะ
คือเราเราเอาเพื่อเพื่อพูดให้พูดกันตรงๆแบบกลางๆเลยเราปรับเข้าหามันมันต้องปรับเข้าหาเราด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูพวกกูผิดได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวไปขอโทษให้ก็ได้ครับ
ไปขอโทษมัน
จริงอ่ะ
ขอโทษมัน
ขอโทษแหละ
มันจะไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้อาจจะเมายาอยู่จริงๆก็ได้นะ
ขอโทษด้วยนะครับถ้าผมบ่นอะไรไปขอโทษด้วยนะครับ
โคตรแกงโคตรแกงอ่ะจริงอ่ะ
แกงเป็นหม้อเลยอ่ะเดิน
หนักอีกเป็นหนักเข้าไปอีกเป็นหนักเข้าไปอีก
นี่เขาไม่
ไอ้เซิร์ก
เขาไม่ได้งอน
อย่างน้อยพี่ก็นั่งข้างเซิร์กเว้ย
ไป
ไอ้เซิร์ก
ผมไม่ได้เป็นไร
ไอ้เซิร์ก
มีอะไรกันก็ค่อยๆคุยกันนะครับพี่
ผมแค่หมัน LK ตอนเนี้ยอยากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แม่งว่ะ
ข้าง
เหมือนมาแล้วบ้าข้างหน้ามีมีรถเหมือนมีรถผ่านใช่
ทักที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 เก่าแล้วเนี่ย
มามาแล้ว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 เต็มตัวเลย
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
รถผ่าน
ผ่านขวาฝั่งขวาอ่ะพี่คันนึงอ่ะ
ทางเดียวกันทางเดียวกันทางเดียวกัน
กันอะ
เราจะได้ชมหนังสดว่ะปัง
ไม่เอาไม่เอาอะไร
ไอ้เซิร์ก
อะไร
มึงหาวงแหวนแสนปีกูดิเฮียหงุดหงิดว่ะ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกใช้มาเชไว้สัตว์
ตั้มบอล
มึงเหมือนตัวฟรีไอ้เหี้ยก๊อต
ดูมันทำดิตามคณะตัดต่อมันมันทำเราดิ
วงแหวนแสนปีอะเพื่อนเมื่อกี้กูก็ตีช่วยมึงอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
เออเชื่อกูดิเหี้ยแม่งลุงชิบหายเลยสัตว์
เอาเหี้ยกูเลยอ่ะ
เมื่อกี้กูเล่นคู่กับมึงแล้วกูไปตายโดนเฮียบอยตีตายอ่ะไอ้สัตว์
ใครนะ
ผมพี่ขาดไปอีกคนหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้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 
ถ้าเขาไม่เป็นไรหรอก
รู้แล้วว่ามึงไม่ต้องย้ำหรอกไอ้เหี้ย
แต่มันมีจริงๆนะคนที่แบบว่าถือคติแบบว่าไม่ชอบไม่ชอบโดนด่าต่อหน้าคนอื่นอ่ะมันมีโอ้ยอัดจมูกเลย
เอ้ยใครไม่มีระเบิดปัตตานมาเอาที่พี่ปะมีปะ
เออมันหลายคน
คณะตัดต่อ
คุณดูรูปล่าสุด
หลีกหน่อยควายจะเข้าตู้ปลา
ไม่แต่มันเป็นคนกันเองไง
ควายฝูงควายนำกันเข้าตู้อ่ะมึงเห็นปะเนี่ยไปมาดูอ่ะ
แต่หลายๆคนในนี้อาพี่ติอาจจะไม่สนิทหรือเปล่า
มัน
ไม่รู้อ่ะ
เรา
ไม่เข้าใจ
LK แม่ง
คนเราไม่เหมือนกันว่ะ
เอเดขวาขวา
ไอ้นี่ก็บอกไม่ได้ว่ะ
ประชาชนแม่งด่ายับเลย
ไอ้ตั้มมันยังปลอมทวิตด่าอยู่เลยอ่ะดูดิโง่จัดอ่ะ
นี่เลยไปครับ
เขารักษาภาพลักษณ์ไงเลยต้องทวิตปลอม
มึงจะบอกว่าไอ้บอลกับไอ้ตั้มไม่รักษาภาพลักษณ์เหรอผัก
ไม่
One hundred.
บอลมันยำลูก
ไอ้ครบร้อยคนนะครับพี่บอลขอบคุณเจ้าบีมนะครับที่รับเช่นติดนะครับ เจ้า เอ็ม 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 นะครับสามเดือนแล้ววายจังใส่เสื้อแล้วสุดจ้าบ ใส่กางเกง
จริงๆอ่ะกูให้เขาลงอีกอย่างนึง
เฮ้ยถ้ามันมางั้นขึ้นรถไปเล่นกับมันเลยดีกว่าปะขึ้นรถไปเล่นกับมันเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ลงกันแล้ว
โอ้โหดูมันพูดโอเคเพื่อนไม่เป็นไรเราไม่ใช่เพื่อนเรา
ไปเล่นกับมันเลยดีกว่า
ตั้งไปด้วยตั้งไปด้วยตั้งไปด้วย
รถเราไปไหนอีกแล้ววะมีปัญหาขับรถมากเลยนะ ไป
จัดไป
โนที่บอกพี่โน
เห็นแล้วละ
รอกันรอกัน
มีแม่งเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยเลยเฮีย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมา
ไอ้มาดิเล่นแถวพี่อ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าพี่โอกำลังออกหน้าบ้าน
เดี๋ยวกูเล่นตรงมึงเดี๋ยวกูเล่นตรงมึง
อ่าไอ้เหี้ยเอ้ยเรายังเติมน้ำมันกันอยู่เลย
พี่เราได้
หน้าบ้าน กูเล่นโซน
เติมน้ำมันอยู่เลย
หน้าสนามเดน
แป๊บนึงอย่าเพิ่งบวกนะอย่าเพิ่งบวกเป็นคนเติมน้ำมันอยู่อย่าเพิ่งบวก
ใครเอาตั้งนานไม่เติม
เล่นเนินสไตล์เดิม
ลุงเข้าไปแล้วอย่าลงนะลุงเข้าไปในบ้านนะ
รอรอรอ
เล่นตรงเดียวกันไอ้ตัวเล็กอยู่ไหน เล่นแถวๆพี่เล่นแถวๆพี่เดี๋ยวพี่เล่นด้วยเองเล่นเลยเดี๋ยววิ่งตามเองเดี๋ยวกูวิ่งตามเอง
อยากลอง
มาตามลงไปลุงจะขึ้นเนิน
ขับไปขับไปขับไป
ไปนะ
จะมาด้วยอ่ะพี่ดูบอกจะมาด้วยอ่ะ
เออเออโอ้อย่าตีหัวเราก็พอไอ้เหี้ย
เออมาแล้ว
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
กินยาด้วยนะไอ้ตัวเล็กอย่าลึกนะไอ้ตัวเล็กอย่าลึกนะอย่าลึกนะลง
ลงลงละ
เร็วเร็วมันลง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 พี่รถมันลงพี่รถมันลงพี่รถแล้ว
ไอ้ตัวเล็กอย่าลึกนะเย็น เฮ้ยช่วยตรงกลางหน่อยดิมึงจะหนีไปไหนเฮ้ยมาตรงกลางดิ มึงจะหนีไปไหน เฮ้ยฝั่งซ้ายอ่ะเฮ้ยมาไปฝั่งขวาเฮ้ยมาไปฝั่งขวา
ตามมาเล่นด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
มันโดนดิ
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเบบี้
เราแยกอยู่นะ
เอาขวาเอาขวาเอาขวา
มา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 ซ้ายกลับมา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 
สวย
กลับมากลับมากลับมา
เฮ้ยทางขวาไปซ้ายช่วยซ้ายไปช่วยซ้ายหน่อย
ตายไหมตายไหมเด้งหน่อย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 
เด้งหน่อยเด้งเด้ง
เฮ้ยสายเยอะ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 
เนี่ยฟรีที่เอสตี้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวฟรีไอ้เหี้ย
ตาย
ที่เรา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 
ไม่ตายไม่ตายไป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 
ไปจีจีแทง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 จีแทง
เล่นมันเปล่าหรอ
เล่นไปไปไป
เหี้ยอะไรสัตว์
ลูกเบิร์ดลูกเบิร์ด
ไอ้หนุ่มตาย
ตายตายโง่โง่เกิดเกิดผมช่วยช่วยตัวเองผมได้ชุบตะโกนบอกกูไม่ตายกูไม่ตายกูยังโหดกูยังโหดไม่ต้องห่วงกูเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุมกูมันลุมกู
ไอ้หยอยชุบไอ้มันมีตัวชุบอยู่ตรงกลาง
ไอ้เหี้ยอะไรพวกมึงไอ้สัตว์ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
กระจอกจับ
เอ้ยงอดิ
โง่เหี้ยไอ้เหี้ยข้างรถข้างรถลุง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 
ชุบชุบชุบไหวชิวเลยไหวชิวเลยใส่ก่อนน้องไอ้เหี้ย
คนใหม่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 
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
มันชุบมันชุบเยอะข้างรถข้างรถกูข้างรถกูเติร์ดไอ้เติร์ดข้างรถกูเติร์ด
ตรงนี้เยอะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เกิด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 
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไหวป่ะพวกมึงไอ้เหี้ยน้ำเกินกืนเหี้ยอะไร
หลบขวาไปหลบขวาไป
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบพี่ใหญ่อยู่
ชุบอยู่ซ้ายชุบอยู่ซ้ายซ้ายเลย
ชุบไปชุบไปสวย
ซ้ายลูกสองซ้ายลูกสอง
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรกระจอกไอ้สัตว์ผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง
เหี้ยอะไร
กระจอกเลยสัตว์ออกดิอะไรวายมันมีไอ้สัตว์เหี้ยลำตองเหรอ
ลบนาเล่นนาเล่นนาเล่น
เหี้ยต้องว่าขยะไอ้สัตว์
อย่าได้เดี๋ยวอย่าได้เหี้ยพื้นที่เปรียบเด็กโง่
ไม่มีอย่าแยกกัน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 
คนน่าสมเพช
ไอ้โง่ไอ้โง่เหี้ยอะไรเดี๋ยวไปไหนสัตว์อ่ะเหี้ยอะไรหลบหลบหลบอ๋อดิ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 เฮ้ยอ๋อไม่ดิ
มึงแค่ปากเหรอไอ้สัตว์อ่ามึงดีแค่ปากเหรอไอ้เหี้ยกระจอก
เหี้ยอะไรแดงเหี้ยอะไรพวกกูไอ้สัตว์
ไหนไหนน้ำเงินคืนวะไอ้เหี้ยดำดำ
ป้อมแข็งไอ้สัตว์ป้อมแข็งไอ้เหี้ย
เอาไปดิไอ้สัตว์
อะไรมึงไอ้เหี้ย
อะไร
โนเนมโนเนม ไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยอะไรวิ่งมาจับวิ่งดิวิ่งมาวายวายเหี้ย
แข่งแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยขยะเหี้ยแก๊งโนเนมไอ้สัตว์โนเนมชิบหาย
ไอ้กูดักหนึ่งเลยพี่ตูน โอ้โห my god
หายไปไปเปก็ได้พี่
ไปเหี้ยเหี้ยขยะ
ไม่มีหรอ
ควายเหี้ยแก๊งชั้นต่ำไอ้สัตว์
เราเราเรา
ช่วยหน่อยดิ
ใจ
ช่วยหน่อยดิ
เรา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 เอาแล้วกูห่อเพื่อนเองไหมอ่ะไอ้เหี้ย สวยละพี่รอดพี่ผมรอดผมห่อเพื่อนเอง ตำรวจครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมห่อพี่เติร์ก
มึงกระเป๋าอะไรมึงกระเป๋าอะไรมึงไปไปชุบดิมึงไปชุบดิ
ผมกระเป๋าอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสองครับบอสโทษนะครับ เยอะเออเดี๋ยวตำรวจเขาเอาไปชุบครับบอส
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยอะไรวะของเพื่อนวะไอ้สัตว์ ว้าเสียลงเปล่า
นั่นน่ะโดนโดนห่อนานแล้วครับตำรวจชุบเลยตำรวจที่เอาไปเมื่อกี้ เขาห่อนานแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเอาไปชุบเลยครับต้องชุบด่วนเลย
ไอ้คุณตำรวจไอ้ไอ้ลุงทอมลุงทอม
ตำรวจลบเดี๋ยวผมชุบเอง
ไปขโมยศพมาไอ้บอยไปขโมยศพมา
เดี๋ยวผมชุบเองคุณตำรวจ
เรียกมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เสียลงหายเลยว่ะ
ไอ้เกตห่อศพตรงนั้นผมช่วยได้เกตหนึ่งนะครับ
เอาหน้าอีกช่วยเหี้ยอะไรเป็นญาติเขาไอ้สัตว์ไม่ฟังเหี้ยอะไรเลย กดขอไปแล้วแม่งไม่ให้พูด
ดีดี
ครับ มาเลย
ทำไมคุณตำรวจไม่ฟังหน่อยอะครับเมื่อกี้
เอ้า
ฟังหน่อยก็ได้ตรงนั้นตำรวจเยอะมันแย่งศพตำรวจไปไม่ได้หรอกครับคิดเยอะๆสิ
โอเคครับโอเคครับ
ขอพูดไปแล้วก็ไม่ให้พูด
ไอเบนใช่ไหม
เรื่องอะไรครับ
หนึ่งหกแปดศูนย์
พาผมไปส่งที่เดิมเลยครับคุณตำรวจ
ได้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 
โอ้เมื่อกี้เพื่อนเราก็เอาแต่แบบเฮ้ยได้ศพบ้างป่ะไอ้เหี้ยเราเราต้องของว่ะ
ไม่ออกไปเยอะเยอะ
เออเหี้ยไม่ได้เอาแต่บัฟเว้ย
หมดแล้วหมดแล้วได้แค่นี้แล้วได้แค่นี้แล้วไม่ได้แล้ว
เออไอ้หมดไอ้หมด
เวลามันห่อไม่ได้แล้วเซิร์ฟกลับมาเลยเวลามันห่อไม่ได้แล้วกูลองห่อแล้ว
แต่ตำรวจแล้วมันเหลือแต่ตำรวจแล้ว
โอเคโอเค
ได้แล้วเอาไม่ได้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อน
ตบไม่ได้แล้วได้แค่เปย์เพื่อน
จะไปเอาตัวหลุดเพิ่มเอาเท่านี้ก่อน
ไปรอเล่นตัวหลุดเลย
ไม่เป็นไรไปเอาโรงพยาบาลเอาตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ย
เราลากล่อตำรวจก็ให้ก็ได้แจ็คเว้ยเพื่อนมันจะได้ได้
เดี๋ยวกูไปเอาตัวหลุด
เออเดี๋ยวได้ตัวหลุดจะได้ได้ง่าย
ตัวหลุดแบบ
ง่ายเลยตัว
ได้ยินป่ะคุณตำรวจได้ยินป่ะเจ๋วเลยเนาะทำงานเป็นทีมอ่ะตัวทีอะมาเฟียก็แบบนี้แหละ
นาจาเอารถที่มาหน่อยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเมื่อกี้ผมว่าอารมณ์เกมเมื่อกี้ต้องบอกพี่ติวพี่ตูนหน่อย ติวพี่ตูนนิดนึงว่ะ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.